สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟคาเรียนะครับตอนนี้เซิร์ฟคาเรียได้อัปเดตงานเข้ามาใหม่นะครับเป็นงานใหม่ทั้งหมดแล้วก็เป็นจุดใหม่ด้วยนะครับและยังมีกิจกรรมสงกรานต์ด้วยนะครับแจกของเพียบเลยนะครับและถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับและในเซิร์ฟคาเรียมีกิจกรรมวันสงกรานต์ด้วยนะครับมาช้าดีกว่าไม่มานะครับแอดมินก็ทำให้ทุกคนนะครับเพื่อที่จะเล่นในเซิร์ฟนี้ให้สนุกนะครับสังเกตดูตอนที่ผมตีผมต่อยอยู่นะครับมันจะมีเหมือนน้ำกระเด็นออกมานะครับก็เอาไว้ตอนที่เราสาดน้ำให้กับเพื่อนนะครับนี่สาดน้ำด้วยหมัดครับมีน้ำกระจายออกมาด้วยนะครับเปรียบเสมือนว่าเราเล่นสงกรานต์นั่นเองนะครับและในเซิร์ฟนี้มีกิจกรรมสงกรานต์ด้วยนะครับอยู่ที่ตลาดตรงนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบสั้นๆให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับกดกระโดด1ครั้งนะและในเซิร์ฟนี้นะครับให้เราอ่านไปที่ข้อ3นะครับก็คือวิธีการหาดินสอพองนะครับ1ดินสอพองสามารถที่จะเอามาแลกของกิจกรรมได้1อันนั่นเองครับนี่เดี๋ยวจะอธิบายแบบง่ายๆนะครับมันจะมี2วิธีในการหาดินสอพองนะครับก็คือวิธีที่1เติม point ครับอันนี้สำหรับเทพทูนะครับ50 point ได้ดินสอพอง1อันแล้วก็มาแลกได้แบบรัวๆเลยนะครับและวิธีที่2เข้ามา on ตอน1ทุ่มนะครับสมมติว่าให้เราอยู่ประมาณสัก 6:59 นะครับและเวลามันเลยไป1ทุ่มนะครับในเซิร์ฟจะแจกให้เราอัตโนมัติตอนที่เราอยู่ในเกมตอน1ทุ่มนั่นเองครับเราก็จะได้ดินสอพองเข้ามาอยู่ในตัวเราแบบฟรีๆเลยนะครับแล้วก็มาแลกของรางวัลจากตรงนี้ได้นะครับและตอนที่เราได้ดินสอพองมาทุก1อันนะครับเราจะได้โทเค็นแถมมาด้วย1อันนะครับให้เราเก็บโทเค็นไว้เยอะๆนะครับถ้าใครมีโทเค็นเยอะที่สุดในเซิร์ฟนะครับมันก็จะเอาของรางวัลให้เรียงตามลำดับเลยนะครับถ้าใครอยู่อันดับบนสุดหรือว่ามีโทเค็นเยอะนะครับก็จะได้ของรางวัลที่มันดีที่สุดนั่นเองนะครับนี่ก็เรียงลงไปตามอันดับนะครับและของรางวัลนะครับมีโคตรเยอะเลยนะครับนี่เลยมีพวกไม้เบสบอลมังกรนะครับกระดาบคันตาน่าหมัดมังกรไข่มังกรก็มีนะครับก็มีชุดต่างๆครับมีหมดเลยนะนี่ชุดแบบ22 รายการนะบอกได้เลยว่ามีแต่ของแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะครับในเซิร์ฟคาเรียจัดกิจกรรมทุกวันสงกรานต์เลยนะครับนี่ปีนี้ก็ไม่พลาดเหมือนกันนะครับและในเซิร์ฟคาเรียมีงานใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับสำหรับงานที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับอยู่ที่ท่าเรือนะครับก็จะเป็นงานขนกล่องนั่นเองครับนี่เป็นงานง่ายๆนะครับตอนที่เรามาถึงแล้วนะครับให้เราวิ่งมาด้านในตรงนี้นะครับแล้วก็กด N พอเรากด N แล้วนะครับเราก็จะกลายเป็นพนักงานขนกล่องนั่นเองครับนี่หน้าตาสละสลวยเลยนะครับ <laughs> นี่เลยและทีนี้เราก็วิ่งมาตามจุดสีแดงนะครับมันก็จะมีจุดสีแดงขึ้นมาอยู่ในจอนะนี่เลยแล้วก็วิ่งไปครับนี่เหมือนกับเพื่อนของเรานะครับทำงานไป ถ้าเราอยากมีตังค์ต้องมีงานทำนะครับนี่เลยเอาขึ้นไม่ได้เดี๋ยวขอโทษด้วย <laughs> ปีนขึ้นไปตรงนี้นี่เพื่อที่จะขนกล่องนะครับ วิ่งมาแล้วก็รับกล่องมาครับนี่เลยเราก็จะได้กล่องมานะทีนี้เราก็วิ่งกลับไปตรงจุดเมื่อกี้แหละนะครับมันก็จะมีจุดสีแดงๆขึ้นมานะครับแล้วก็เอากล่องนี้แหละไปวางนะครับเราจะได้ตังกลับมาเลยนะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับนี่เลยเซิร์ฟแบต roleplay ครับนี่เลย ได้17 บาทนะครับต่อครั้งนะครับแต่ผมเล่นมาหลายรอบแล้วนะครับก็คือมันจะสุ่มให้เรานะมันจะสุ่มให้เรานะครับบางทีมันอาจจะได้น้อยหน่อยนะครับแต่บางทีมันก็อาจจะได้เยอะก็ได้นะครับจุดรับกล่องก็จะสลับกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับนี่เลยนี่เดี๋ยวมาดูรอบ2นะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่นะครับ <laughs> เป็นแนวสุ่มนะครับ นี่อาจจะอยู่ที่หน้าตาคนเล่นหรือเปล่านะครับให้ตังค์น้อยตังค์เยอะเนี่ยฟึบโอ้ยได้ตังค์3 บาทหน้าตาไม่ดีโอ้โหวัยรุ่นเซ็งนะครับก็ลองมาทำงานดูได้นะครับเซิร์ฟนี้เป็นแนว roleplay นะครับถ้าใครชอบแบบนี้ลองเข้ามาได้เลยนะครับและงานต่อไปที่จะแนะนำนะครับก็คืองานขนลังเบียร์เองครับนี่เรามาขนตรงนี้เลยนะครับสามารถที่จะเปิดได้จาก GPS นะครับขั้นตอนแรกเราก็มาสมัครงานตรงนี้ก่อนนะครับพอเราสมัครงานแล้วนะครับมันไม่ได้เปลี่ยน skin นะครับเราต้องดูในแชทนะว่าเราเข้างานหรือยังนะครับตอนนี้เราเข้างานแล้วล่ะนะครับและให้เราวิ่งมาตรงนี้เลยแล้วก็กด N นะครับนี่เลยเร็วมากนะครับเราก็จะได้ลังเบียร์มานะครับแล้วก็เอามาขนนะ หลังจากที่เราขนแบบนี้แล้วนะครับเราก็เอามาใส่ตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้นะครับนี่เห็นปะเร็วปะนี่โคตรเร็วนะครับและงานนี้ตอนที่เราทำงานเสร็จนะครับเราจะได้เป็นเช็คเงินสดมานะครับเราต้องเอาไปแลกที่ตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็แนะนำให้เก็บไว้เยอะๆเลยนะครับนี่เลยเดี๋ยวผมจะเก็บไปสัก4ใบแล้วกันนะตอนนี้ผมมี3แล้วล่ะนะครับนี่เลยขออีกสักอันนึงแล้วกันครับนี่งานชิวๆนะครับก็มาทำงานได้นะครับนี่เลยนี่เอาเดี๋ยวหมอเพื่อนเราเอาอยู่ <laughs> มันเร็วดีนะก็คือตอนที่เรามาเก็บเนาะนี่ครับเอาอีกอันนึง สำหรับคนที่ชอบงานแบบนี้ครับลองมาเล่นได้ครับนี่ไม่ต้องเสียเวลานะครับเล่นแป๊บเดียวแบบนี้เลยและหลังจากที่เราทำงานขนลังเบียร์มาเสร็จแล้วนะครับให้เรากลับมาที่ตลาดตรงนี้แหละนะครับมันก็จะมีพนักงานที่รอขึ้นเช็คอยู่นะครับผมแนะนำให้ทำงานนี้นะครับเพราะว่าทำง่ายและได้ตังค์ดีด้วยนะครับนี่เลยเราแค่กด N เท่านั้นนะครับแล้วก็แลกเช็คเงินสดได้เลยนะครับนี่เลยก็คือ4ใบได้มา120เลยนะครับนี่มีการจ่ายตังค์ให้เราจริงด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะน่าเล่นเหมือนกันนะครับสำหรับงานนี้นะแล้วก็ได้ตังค์เยอะด้วยนะครับและงานต่อไปที่จะแนะนำก็คืองานเก็บแอปเปิลนั่นเองครับนี่อยู่ที่สวนแอปเปิลตรงนี้เลยนะครับอยู่ที่เนินเขาในเมืองลอสซานโตสเลยนะครับเราไม่ต้องออกไปไกลอีกแล้วนะครับนี่ก็จะมีงานอยู่ตรงนี้นะครับหาเห็นง่ายๆเนาะก่อนที่เราจะทำงานนะครับเราต้องมาสมัครงานด้วยนะครับอยู่ฝั่งนี้นะนี่เลยเราก็เป็นคนเก็บแอปเปิลนะครับแบบง่ายๆเลยและทีนี้เราก็หาสักต้นหนึ่งแหละนะครับนี่ชอบต้นไหนก็ขึ้นไปเก็บได้เลยนะครับสามารถที่จะเก็บพร้อมเพื่อนก็ได้นะครับนี่เลยอันนี้ผมเก็บพร้อมกับเจ้าโซนิกนะครับ ID 101 นะ นี่เขาเก็บอยู่ทั้งวันเลยนะครับ ตอนนี้นี่เลย เราต้องเก็บให้ครบ 10 ลูกนะครับ เราถึงจะมา process ตรงนี้ได้นะครับ ก็คือมันจะต้องใช้ Apple 10 ลูกในการแพ็ค1ครั้งนั่นเองครับ หลังจากนั้นเราถึงจะสามารถที่จะเอาไปขายได้นั่นเองครับนี่เลยนี่ก็จะมีคนมาทำงานอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าในเซิร์ฟนี้มีผู้เล่นเป็นร้อยเลยนะครับ ตอนนี้107 คนนะ ถือว่าเยอะมากๆนะครับและจุดต่อไปก็จะเป็นโรงพยาบาลในเซิร์ฟนี้นะครับ และก่อนที่จะไปรีวิวโรงพยาบาลนะครับ เป็นสถานที่แบบใหม่ด้วยนะครับ spoil นิดนึงนะครับ และในเซิร์ฟนี้นะครับแอดมินบอกว่าสามารถที่จะมอบของให้แก่กันได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมอยากจะให้แอปเปิลเพื่อนนะครับ ผมก็ให้ได้นะครับ ใช้ให้ทิ้งนะครับได้หมดนะนี่เลยให้เพื่อนนะครับ ID 53 ครับนี่เลย แล้วก็ดูจากชื่อเพื่อนได้ด้วยนะครับนี่เลยแล้วก็ให้ไปนะครับจำนวนด้วยนี่เลยแบบง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เป็นระบบใหม่นะเราก็จะได้เอาของให้กับเพื่อนแบบไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ ว่าจะให้ผิดเนาะและตรงหน้าโรงพยาบาลนะครับ เราก็กดต่อยเข้าไปนะครับพอเราเข้าไปแล้วนะครับโรงพยาบาลจะเป็นแบบใหม่เลยนะครับ นี่เลยนี่เป็นโรงพยาบาลแบบสวยๆเลยนะครับ เราสามารถที่จะมาฮิวเลือดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ และวิธีฮิวครับง่ายๆนะแค่กดกระโดด1ครั้งนะครับแล้วก็จะเสียตังค์ 1,000 นะครับค่าบริการนะครับ แล้วเราก็จะกลับมาเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับและสำหรับใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะครับลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับ ก็ฝากเข้ามาเล่นกันเยอะๆแล้วกันนะครับ ถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม